สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อัดคลิปก่อนเนาะ ถ่ายทอดสดยังยัง ตั้งอุปกรณ์ไม่เป็น <laughs> ลูกก็สอนนะ แต่มันแม่ไม่ค่อยจะจำ คนแก่แล้วอะเนาะ ความจำไม่ค่อยดี ตั้งอุปกรณ์ ตั้งตรง ตั้งขวางอะไรมัน มัน มัน มันเหมือนมันไม่ไปอะ <laughs> เลยต้องค่อยๆ ขออัดคลิปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยๆ ต้องเรียนรู้อีกนาน <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปให้ ที่กดติดตามให้ กดไลค์ กดติดตาม ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงเลย เรา เราอายุมากแล้วเนาะ ไม่เหมือนวัยรุ่นเขาทำได้ แต่ ต้องค่อยๆปรับปรุงอีกนิดนึง ลองดูสองคลิปแล้วก็ ยัง ยังไม่ได้ ยังการตั้งอุปกรณ์ยังไม่ได้ การตั้งกล้องมันไม่เหมือน ไม่เหมือนถ่ายคลิปอะ ถ้าถ่ายคลิป เราตั้งแนวนอนเขาก็เวลานั้นเขาก็จะนั่น แต่ไอ้ถ่าย ลอง ลองถ่ายทอดสดดูมันเหมือน เวลา นั่นแล้วอะ มันเนาะ มันนั่นไม่ได้ก็เลย ขอลองเอาลองคลิปก่อน <laughs> ลงให้เพื่อนๆ ให้ให้หายคิดถึงเพื่อนๆค่ะ มัน คนแก่สมองช้า <laughs> แต่ก็จะพยายามค่ะ จะสู้เต็มที่เพื่อ เราจะได้คุยกันเนาะ ค่ะแค่นี้ก่อนนะเพื่อน เพราะว่า อัดคลิปก่อน เดี๋ยวจะลงวิธีการถ่ายทอดสด ก็ต้องค่อยๆไป คงจะไม่ไม่ชนะเราได้เนาะ เรา ต้องสู้อะ มันเป็น เทคนิคใหม่ เทคโนโลยีใหม่ ต้องเรียนรู้อีกเยอะ <laughs> มันเนาะ มัน เป็นอะไรสิ่งที่เราไม่เคยทำอะเนาะเพื่อนๆ มันก็ พอทำแล้วเรา เราต้อง ค่อยๆลองด้วยตัวเองค่อยๆนั่นน่ะ <laughs> ค่ะเพื่อน แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์ กดติดตาม นั่นให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย